สวัสดีครับผมเพชรพนัสน้อยมาจิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
น้อยมาจิมครับ
อยู่ที่ชลบุรีที่เดิมนะแล้วไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมหรอ
ครับผมครับผม ก็มีสังฟ้าเพชรอนุวัฒน์แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆงาน
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือเขาครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้าสิงห์สิงห์สุราษฎร์นะหรือเจ้าเจ้าเดชเพชรเดช เดชพระจันทร์เก่าเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่ไม่ไม่
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ดูว่า
เขามวยสไตล์อะไรที่ดูมา
ก็มาซ้ายฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนเลย
ก็ รอ เล่นกับเขาข้างนอก
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปเนาะเดี๋ยวมีอะไรไปแก้ไขวุ้นมือดี
ครับผม
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่นี่ครับ
รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับ
อ่าน้ำพุครับ
เป็นไงมั่ง
แพ้
พาแพ้คะแนน
ครับผม
เวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อยอยู่
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้าก็คือเวทวันนี้เลยถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินมั้งครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้
ประมาณจุดสองครับ
ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับผม ครับผม
พร้อมชนะกับใครด้วยไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
ร้อยกว่า
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
บนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อ่าฝากพี่น้องชาวบนเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้ผมมาสู้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่าวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ครับผม
สิงห์รัตน์อุดรครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เดชพระจันทร์ครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชรัตน์ครับ
อยู่ที่เดรันเนาะและอยู่ที่นี่มีใครเป็นผู้ป้องกันบ้าง
ใช่ครับ ก็มีพี่นักช่วยครับ
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบแปดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
เร็วสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ให้สองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรพนัสเนาะเคยต่อยเขาไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ใช่ครับ ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็เขาครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยเรื่อยๆครับตามสไตล์
ก็ไปตามสไตล์เรานะ
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
ที่รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับ
เพชรใหม่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
พ่ายแพ้คะแนน
แพ้แพ้นอกครับ
อ๋อไปโดนอะไรวันนั้น
โดนโดนขาครับ
อืมก็เลยหล่นเลยวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยหกครับ
ร้อยหกวันนี้มาต่อยร้อยห้า
ครับ
แล้วเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ปอนด์ปอนด์นะครับวิ่ง
มาก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายปอนด์หนึ่งนะไม่มีปัญหา
วอร์มครับ ครับผม ไม่มีครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ขาไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่มีครับ
เต็มที่นะเราหยุดไปกี่เดือน
เดินกว่าๆครับ
เดือนกว่าได้เราก็มีกลับมาใหม่นะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พอครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่
ห้าสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเพื่อนมาแชร์คืนนี้ผมที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับ